สีชมพูมาเลยสีชมพูมาเลยสีเขียวมาเลยเพื่อไทยสองใบขอเสียงดังๆดขอเสียงกองเชียร์เปิสีทองลีหน่อยเลย อาจารย์เชนน้อย,อาายดังด่งนังพี่น้องเด็กนัรีครับเดี๋ยวจะเชิญอาจารย์เชนและว่าที่สอสอทองลีจับมือถ่ายภาพร่วมกันนะครับเชิญทนเลขาดดดประสเสริฐรัฐมนตรีนะครับดรบประธานฉลาดว,ว่าที่สอสอจอยเชิญครับดดดทุกคนนะครับ ใครมีป้ายชูป้ายใครมีธงชูธงใครมีเสียงขอเสียงดังดังเพื่อไทยสองใบขอเสียงดังดัง น้องครับภาพประวัติศาสตร์อีกภาพหนึ่งที่ร้อยเอด็ดที่สุวรรณภูมิแห่งนี้สีชมพูเบอร์อะไรสีชมพูเบอร์อะไรสีเขียวเบอร์อะไรพี่น้องที่เคารพครับอ้าวเพลงเพลงพงอก่อนเพราะจะเข้าสู่การพู้จาปราศัย พี่น้องครับก่อนจะปลาศัยขอรายงานผลประกอบการพวงมาลัยวันนี้หน่อยพวงมาลัยวันนี้มีปลาแห้งมาเป็นพวงเลยคนร้อยเอ็ดสุดยอดจริงๆมีปลาแห้งมีผ้าขม้ามีดอกดาวเรืองแล้วคะแนนละมีไหมคะแนน คะแนนมีมั้ยขอคะแนนให้อา,าย์เจนน่อยพี่น้องครับและนาทีพี่น้องไม่เอามาทั้งกระสอบเลยละ่ะพี่น้องเป็นแคนดิเดตนายกพักเพื่อไทยนอกจากใจแข็งแล้วต้องคอแข็งด้วยพวงมาลัยหนักข้างละสองกิโลจะไวหวหรอ เอาละต่อจากนี้ไปพี่น้องจะได้พบกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพักเพื่อไทยว่าที่นายกคนต่อไปศาสตราจารย์ดรยศชนันวงสวัสดิ์อาจารย์เชนครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องร้อยเอ็ดอีกครั้งนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับทำไมผมถึงบอกว่าอีกครั้งเพราะผมมาที่นี่บ่อยมากเพราะตกหลุมรักคนร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับพี่น้องครับแล้ววันนี้ไม่ได้มาคนเดียวแปดเขตร้อยเอ็ดมาอยู่ที่นี่พี่น้องครับและนี่คือการปิดการปราศัยของเราที่ภาคอีสานพี่น้องครับวันนี้ เส้นทางแห่งความหวังกำลังจะเริ่มขึ้นพี่น้องครับวันนี้หลายพักการเมืองพูดถึงสิ่งที่สร้างความขัดแยง้งแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องพวกเราเดินทางมาร่วมกันและวันนี้ประเทศไทยรอมไม่ได้พี่น้องครับความรู้สึกในใจทุกคนมีอยู่สิ่งที่อัดอั้นตันใจ เรามีอยู่แต่วันนี้เพื่อให้ประเทศเดินทางไปข้างหน้าได้ทุกสิ่งทุกอย่างพวกเราต้องเริ่มกันพี่น้องครับแน่นอนครับวันนี้ผมมาที่นี่เพื่อบอกกับพ่อแม่พี่น้องร้อยเอ็ดทุกคนว่าพักเพื่อไทยวันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงความฝันความหวังของพ่อแม่พี่น้องให้เป็นความจริงครับ พี่น้องครับและนี่คือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคนพี่น้องครับผมเดินมาตั้งแต่ข้างหลังผมเดินมาทุกวันวันนี้หลายคนมาเพราะความหวังของปากท้องบางคนมาเพราะความหวังของการต่อสู้ของเขาและนี่คือเพื่อนของเขาเพื่อมาให้กำลังใจพี่น้องครับร้อยเอ็ดกับพักเพื่อไทย เราอยู่ด้วยกันมานานและนี่คือแผ่นดินและแดนดินที่มีคุณค่าและมีบุญคุณกับพักเพื่อไทยครับว่าแม่พี่น้องครับไม่ว่าจะทำนโยบายยังไงก็จะไม่ลืมร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับพี่น้องครับผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับพี่น้องครับวันนี้เราโชคดีแค่ไหนที่ร้อยเอ็ด มีคนดีๆมีคนได้เข้าไปเป็นรัฐมนตรีมากมายและแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องถ้าครั้งนี้เหมา8ดเขตให้เรามีรัฐมนตรีจากร้อยเอ็ดแน่นอนครับพี่น้องครับเอาไม่เอาครับพี่น้องเอาหลายๆคนเลยไหมครับพี่น้องพี่น้องครับและนี่ไม่ใช่เป็นกันง่ายๆแต่ละคนต้องมีความรู้ความสามารถและนี่คือสิ่งที่พักเพื่อไทยหามาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน พี่น้องครับวันนี้คุณภาพชีวิตที่ดีผมพูดหลายครั้งเรื่องการแก้หนี้แน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องเข้าไปวันแรกเริ่มท,ทันทีต้องแก้หนี้ทั้งระบบครับพี่น้องครับพี่น้องครับหากเป็นหนี้วงเงินส0 0 0 0 0บาทหนี้เสียจ่าย10ตัดจบให้พ่อแม่พี่น้องครับพี่น้องสูงอายุมีเยอะไหมครับพี่น้องครับ เยอะเหมือนเดิมเยอะทุกที่พี่น้องครับ1นึ่งแสนบาทนี่เสียปิดทันทีครับพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกร,กรนะครับเหมือนเดิมนะครับห้าแสนบาทวงเงินเพิ่มเติมพักชำระหนี้3ปีครับพี่น้องพี่น้องครับและนี่คือเรื่องการเกษตรประเทศไทยมีเศรษฐกิจสขาหนึ่งคือการเกษตรสคือ SMEO t o p และสคือภาคการท่องเที่ยว พี่น้องครับวันนี้เขาบอกว่าร้อยเอ็ดเป็นเมืองผ่านผมขับไปขับมาร้อยเอ็ดสวยมากและไม่อยากกลับบ้านเลยพี่น้องครับวันนี้เราทำให้ร้อยเอ็ดเป็นหมุดหมายที่คนทั้งโลกอยากมาดีไหมครับพี่น้องครับพี่น้องครับและนี่หมายถึงประเพณีนี่หมายถึงวัฒนธรรมอันดีของร้อยเอ็ดที่พวกเราต้องส่งเสริมวันนี้บางวัฒนธรรมกำลังจะหายไปพี่น้องครับ สิ่งดีๆไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอีสานเรามีสิ่งดีๆพี่น้องครับผมจะทําให้อีสานเป็นหนึ่งในหมุดหมายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของประเทศไทยครับพี่น้องครับและคนไทยต้องเท่าเทียมกันครับพี่น้องครับพี่น้องครับเราจะหารายได้เข้ามาโครงการต่างๆเราเป็นโครงการหารายได้พี่น้องครับวันนี้หากผมมีรายได้ขึ้นมารัฐบาลเริ่มมีรายได้ขึ้นมาในปีแรก ผมประกาศตรงนี้ก่อนเลยครับพ่อแม่พี่น้องว่าเราพร้อมลดอำนาจรัฐคืนอำนาจสู่ท้องถิ่นคืนอำนาจสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนครับพี่น้องครับพี่น้องครับและเรื่องนี้หมายถึงถนนหนทางของพ่อแม่พี่น้องการบริหารจัดการน้ําท่วมอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดพี่น้องครับเราหาเสียงเราไม่ได้หาแต่กระดาษพี่น้องครับเรามีโครงการเราทํามาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องแก้ปัญหาน้ําท่วมน้ําแรงร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ พี่น้องครับแน่นอนต้องมีเงินเข้ามาในบางครั้งหากใครขายนโยบายพ่อแม่พี่น้องต้องถามว่าเอาเงินมาจากไหนเงินภาษีพ่อแม่พี่น้องหรือเปล่าและนี่คือจิตวิญญาณเงินร้อก็ต้องอยู่ที่ร้อครับพี่น้องครับพี่น้องครับนอกจากนี้เรื่องเกี่ยวกับการศึกษาของลูกหลานชาวร้อคนอีสานพี่น้องครับผมไปเรียนที่ไหนคนอีสานสอบได้ที่หนึ่งตลอด แล้วทำไมคนอีสานต้องไปเรียนที่อื่นไม่เรียนที่นี่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับอํานาจต้องอยู่ที่นี่ใช่ไม่ใช่พี่น้องครับพี่น้องครับพี่น้องยังจํา30บาทรักษาทุกโรคได้ไหมครับพี่น้องครับและนี่คือหนึ่งในนโยบายที่หลายคนบอกว่ามันทําไม่ได้พี่น้องครับ20กว่าปีที่ผ่านมามีพักการเมืองหนึ่งยืนขึ้นมาแล้วบอกว่า ไม่ว่าจะยากยังไงก็แล้วแต่นี่คือประชาชนประชาชนต้องได้เข้าถึงการรักษาที่เท่าเทียมกันเพราะนี่คือประเทศไทยครับพ่อแม่พี่น้องครับและแน่นอนครับ <S <S <Laure en> พ่อแม่พี่น้องด้วยความสพประมาท30บาทรักษาทุกโรคเราทำสำเร็จครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อประชาชนชาวไทยครับพ่อแม่พี่น้องครับพี่น้องครับแน่นอนครั้งนี้เราสารต่อ30บาทรักษาทุกที่พี่น้องที่อยู่ห่างไกล ต้องเข้าถึงการรักษาที่เท่าเทียมกันพี่น้องครับสิ่งสุดท้ายที่จะพูดวันนี้คือเรื่องปัญหายาเสพติดเรื่องปัญหาสแกมเมอร์เรื่องปัญหาทุนเทาพี่น้องครับประกาศสงครามแต่ผมจะให้มันเป็นสงครามครั้งสุดท้ายปราบยาเสพติดไม่จบไม่เลิกครับพี่น้องครับสแกมเมอร์ต้องออกไปไม่หมดไม่เลิกพี่น้องพวกทุนเทาไม่หมดก็ไม่เลิกครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องครับแน่นอนครับเรื่องนี้คือเรื่องการทำรัฐบาลดิจิตอลทั้งระบบเป็นการดูแลพ่อแม่พี่น้องด้วยวิทยาศาสตร์ข้อมูลหลายคนบอกว่าประเทศไทยไฮเทคไม่ได้ประเทศไทย, Hi ไไทไทยสู้ประเทศอื่นไม่ได้ประเทศไทยไม่มีทางไปมากกว่านี้พี่น้องครับนี่เป็นสิ่งไม่จริงถ้าวันนี้นายกรัฐมนตรีชื่อยศนันครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้ววันนี้ประกาศสักดาพร้อมกันพราะไม่พีน้องครับขอร้อยเอ็ดแปดเขตได้ไหมครับพี่น้องครับพี่น้องครับผมเข้าไปคนเดียวไม่ได้นะครับพี่น้องผมขอร้อยเอ็ดเข้าไปกับผมได้ไหมครับพี่น้องครับพี่น้องครับวันนี้ผมขออนุญาตขานชื่อนะครับไม่ได้เรียงตามลำดับอายุนะครับเรียงเจ้าภาพก่อนนะครับครั้งนี้ เขต6สุวรรณภูมิล้วนะครับเขต6เบอร์สี่ทองลีมีหินกองครับพี่น้องครับเลือกให้ถล่มทลายได้ไม่ได้พี่น้องพี่น้องครับผมขอเลียงนะครับเขตหนึ่งมานะครับอ่าเขตสองเบอร์สี่ฉลาดขามช่วงครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ฉลาดขามช่วงครับพี่น้อง เขตสี่เบอร์สี่ครับเพ่อะไม่มี่น้องสุประสิทธิ์ก็เจริญยศพี่น้องครับเขตห้าเบอร์หกจิรพรสินทุพยเขตแปดเบอร์หกชยาภาสินทุพยครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับเพราแม่พี่น้องครบถ้วนสมบูรณ์แบบพี่น้องครับผมรอคอยสิ่งนี้มานาน ค่อนข้างหนักพอสมควรพี่น้องมันหลายกิโลอยู่แต่ด้วยความจริงใจแล้วพ่อแม่พี่น้องลำบากกว่าผมเยอะครับพ่อแม่พี่น้องผมจะทำให้ดีที่สุดครับพ่อแม่พี่น้องครับเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนนักพักทรงยศน,นันเป็นนาย,ยกรัฐมุนตีคนที่ส .3 ท่องอร้อยเอ็ดครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณครับพี่น้องทุกทานครับขอเสียงให้กำลังใจอาจารย์เชียี์ดี อีกทีใครกาเพื่อไทยสองใบขอเสียงดังๆหลังจากวันนี้ทีมเพื่อไทยจะกลับเข้ากรุงเทพพรุ่งนี้ตอนเย็นเปิดทีวีดูอาจารย์เชนดีเบตปิดเกมเ,เพื่อไทยเป็นที่หนึ่งตั้งรับกันและวันที่หก กุมภาพันธ์พักเพื่อไทยตั้งเวทีปราัยใหญ่กรุงเทพมหานครที่สนามเทพหัดสดินเป็นที่หนึ่งตั้งรัฐบาลขอบคุณพี่น้องทุกท่านและผมก็ต้องขอลาเดินทางเหมือนกันเพราะเครื่องบินมันจะออกถ้ามัวอยู่ตรงนี้แม้ว่าจะรักพี่น้องปานจะขาดใจ แต่เครื่องบินจะไปเสียก่อนบัตรสีชมพูกาเบอร์สีชมพูกาเบอร์สีเขียวกาเบอร์เพื่อไทยสองใบแน่นอนขอบคุณครับ เพื่อไทยโอ้โอเพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพักเพื่อไทยโอ้โอเพื่อไทยทำได้ประเทศไทยทำได้พร้อมที่จะทำต่อไปยกเครื่องประเทศไทยล่างนี่ทั่วไทยทำให้คนไทยรวยได้ก็เพื่อเราคนไทยแข็งแรงกายใจ3าบาท a i ช่วยได้ ภาพยุคใหม่ลดความเหลื่อมล้ำไปทำเพื่อคนไทยเต็มที่เราจะสร้างโอกาสให้ เพื่อเราคนไทยซอฟต์พาวเวอร์ไทยสร้างงานได้ไกลเต็มที่และทำเพื่อผู้สูงวัยมีหวยกะเซียนให้ชีวิตในบ้านปลายอยู่